ล่าสุดเลยเนี่ยเห็นบอกว่าป้าแตนแกเครียดเหมือนกันนะเพราะเห็นบอกว่าป้าแตนสมพรหลาโพเนี่ยแกปกติแกจะมีช่องประจำของแกชื่อช่องอะไรนะ
ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ฮะ
เออและปรากฏว่าป้าแตนต้องย้ายช่องแล้วตอนนี้แกต้องไปไลฟ์ช่องมนโอมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าช่องของป้าแตนเนี่ยโดนปิดเห็นบอกว่าป้าแตนเนี่ยตอนที่ไปไลฟ์ช่องมนโอมเนี่ยกุมขมับเลยแล้วก็มีการบอกด้วยว่าช่องของป้าแตนโดนปิดแล้ว
มนโอม
ซึ่งเห็นบอกว่าเดี๋ยวป้าแตนเองจะต้องยื่นอุทธรณ์โดยตามหลักเนี่ยนะเอ๊ะคนติดตามแกเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ฮะ
รู้สึกกี่ร้อยล้านวิวนะนี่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 
ยอดวิวเนี่ยประมาณสักเกือบสองร้อยล้านวิวฮะเห็นบอกยอดสะสมเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านวิวแล้วก็มีผู้ติดตามอยู่
โอ้โห
สี่แสนแปดหมื่นสองพัน คน
คุณผู้ชมฮะ YouTube โดนปิดได้เพราะอะไรมั่ง
ก็ละเมิดลิขสิทธิ์
มีรู้ป่ะ อ๋อละเมิดลิขสิทธิ์
แล้วก็
ลงภาพที่มันอาจจะรุนแรงหรือหมิ่นเหม่ต่อศีลธรรมหรือมีคนแจ้งก็ได้ใช่ไหม
ได้ฮะ
โอ้นี่ถ้าเกิดบางคนไม่ชอบลุงกับป้าตอนนี้
อืม
ก็แจ้งปิดอย่างนี้ก็ต้องปิดเหรอเช่นบางทีเขาแจ้งเช่นว่าเนื้อหาไม่เหมาะสมแจ้งไปบ่อยๆก็คือเขาต้องปิดเลย
อืม เหมือนสแปมบ่อยๆอย่างนั้นนะ
อ๋อนี่นี่นี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้าน ป้าแตนก็เลยกุมขมับแล้วก็บอกว่าตอนนี้ใครจะตามป้าแตนเนี่ยขอให้ไปติดตามช่องมนโอมแล้วก็ฝากเปิดช่องใหม่โดยเบื้องต้นขอให้มีคนติดตามได้สักพันคนวันนี้ได้ไหมป้าจะได้ไลฟ์สดได้ไหนลองฟังเสียงป้าแตนหน่อยเนี่ยนะฮะ
เกิดปาฏิหาริย์นะคะทุกคนนะทำให้เรากลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะการเริ่มต้นใหม่เป็นเรื่องที่ดีนะคะเริ่มเป็นเรื่องที่ดีนะคะทุกคนเราต้องคิดแบบนี้นะคะ <laughs> รอก่อนนะคะทุกคนอ่าก็วันนี้ วันนี้วันศุกร์ เลิกเปิดตัวช่องใหม่นะคะลุงพลป้าแตน Channel นะคะก็ฝากติดตามนะคะกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์นะคะกดเปิดรายได้ให้ป้า
คุณผู้ชมครับเพราะมันมีรายได้อยู่ในนั้นล่าสุดเนี่ยถามว่าแกใครไปแจ้งแกอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจเนี่ยนะฮะแต่อาจจะมีคนไปแจ้งแกด้วยประมาณว่าเราสามารถแจ้งเป็นสแปมได้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ล่าสุดเนี่ยก็มีคนไปย้อนไลฟ์สดของป้าแตนคือเป็นไลฟ์สดของป้าแตนที่ต้นฉบับเนี่ยโดนลบไปแล้วแต่ปรากฏป้าแตนเนี่ยแกไปพูดถึงกรณีแกไม่ได้เอ่ยชื่อนะอันนี้ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันประมาณว่าพูดถึงทนายบางคนหรือเปล่าในทำนองที่บอกคนมีความรู้อันนี้เพิ่งขั้นแรกเหมือนกับมีทนายบางคนไปบอกว่าแกติดคุกอ่ะเอาง่ายๆแกก็บอกคนเราเนี่ยมันมีความรู้นี่ไม่รู้จริงหรอว่านี่เพิ่งสู้ครั้งแรกคนเรามันมีโอกาสบางคนที่ป้าเห็นในศาลเนี่ยเขาอาจจะแพ้ชั้นต้นอุทธรณ์เขาอาจจะชนะก็ได้มันก็มีโอกาสพลิกมันได้หมดแต่ทำไมต้องมาดูถูกเหยียบย่ำเราขนาดนี้หลังจากนั้นเนี่ยป้าแตนยังพาดพิงถึงบุคคลบางคนที่นำพวงหรีดมาให้แล้วก็พูดถึงคนไม่มีผมนี่ผมเดานะก็คงหมายถึงปู่มุนีหรือปลาหรือเปล่าแล้วก็บอกถึงนกฮูกซึ่งนกฮูกเนี่ยน่าจะเป็นพยานซึ่งถ้าให้สื่อเดาอาจจะหมายถึงพ่อแบมแต่ว่าป้าแตนแกไม่ได้เอ่ยชื่อนะต้องบอกก่อนนะฮะระหว่างไลฟ์สดเนี่ยก็เห็นบอกว่ามีคนแอบเข้ามาดูไลฟ์สดของแกด้วยแกก็เลยเรียกคนคนนั้นว่าเปรต
อืม
ซึ่งคาดว่าเปรตที่แอบมาดูน่าจะเป็นเปรตทนายหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วนี่หรือเปล่าเนี่ยโดนปิดเลยเนี่ยนะฮะไหนมีเสียงตอนแกไลฟ์สดด้วยลองฟังดูหน่อยฮะ
อ่าส่วนไอ้พวงหลีดนะนะไอ้คนที่ให้พวงหลีดเนี่ย นะ ก็ว่ากันไปนะเป็นดอกไม้นะดอกไม้บ้านแมวนะ <laughs> โอ้โหนะเจอดอกไม้ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนโอ้เลยหัวใจจะขาดเลยแบบสุดแสนทรมาน นะสุดแสนทรมานนะ เออคุณจะบอกว่าไอ้ดอกนี้มันดีดอกนี้มันดีมันมีชงมีช้อนอะไรด้วยนะเอาไว้ตักให้ เออนะ <laughs> ทำร้ายจิตใจฉันเกินไปแล้วคนยังนั่งอยู่ทนโท่อยู่นะดอกไม้บ้านแป้วเหรอที่แบบว่าเฮ้ยเห็นแล้วสดชื่นนะเห็นแล้วสดชื่นแม่คิดมาได้นะคิดมาได้แต่รู้จักนิสัยใจคอหรอกนะส่งให้ทนายเรียบร้อย เราไม่ใช่นักโทษนะยังไม่ใช่นักโทษแต่คุณจะมาเรียกนักโทษเนี่ยคุณก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยเรายังไม่ใช่นะ ถ้าประกันตัวออกมาแล้วก็คือว่าเป็นจำเลยใช่ไหมเหมือนเดิมอยู่พร้อมที่จะสู้นะบางคนเนี่ยยิ่งหัวไม่มีผมเนี่ยยัง <laughs> เปรียบเปรียบแหละอดทนไว้อดทนไว้ป้าก็อดทนไว้นะเอาให้ถึงที่สุดอ๋อมีเป็ดเข้ามาเหรอ <laughs> อย่าเข้ามาฟังไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรบ้าว่าก็ นะ เอฟ ซี ป้าทั้งนั้นเลยอยู่ในห้องเนี้ยระวังโดนนะมันมีหลายบาทาอยู่ ไม่ได้พูดถึงใครพูดคุยกับ เอฟ ซี นี่แหละนานๆก็พูดทีหนึ่งนานก็พูดที
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอ่ะก็เป็นคือเขาก็มีสิทธิ์อ่ะมันช่องเขาถูกไหมฮะและประเด็นคือเขาก็โดนถล่มมาเยอะเขาก็ตอบโต้กลับบ้างเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นคือวันนี้ล่าสุดมีคนไปย้อนคลิปลุงพลคือ อันนี้ไม่ได้ว่าอย่างนี้นะประเด็นก็คือลุงพลวันนี้โดนศาลตัดสินจำคุกยี่สิบปีแต่ก่อนหน้านี้ลุงพลไปสาบานยังไม่ต้องเปิดคลิปนะทีมงานลุงพลเนี่ยแกไปสาบานใช่ไหมสามรอบแล้วแกก็ท้าเลยบอกเนี่ยชีวิตผมเนี่ยถ้าผมโกหกขอให้ผมล่มจมขอให้ตายโหงตายหาขอไม่ให้เจริญขอให้วิบัติชิบหาย ยี่สิบปี ปรากฏว่าล่าสุดคนก็เลยไปขุดคลิปเก่าบอกอ้าวไหนบักพลสาบานไว้บ่อยไม่ใช่เหรอแล้วลุงพลเหมือนท้าทายตอนบอกว่าเนี่ยไงก็ผมสาบานชีวิตผมมีแต่ดีขึ้นหลายคนบอกจริงหรือเปล่าลุงที่ลุงเคยพูดว่าชีวิตลุงดีขึ้นแล้วถ้าดีขึ้นทำไมมาจบลงยี่สิบปีคนก็ไปขุดคลิปเก่าลุงพลอีกไหนลองดูหน่อยฮะคลิปเก่าลุงพลฮะ
กูก็ยังอยู่ทุกวันนี้เห็นไหมกูสาบานทั้งสามครั้งไอ้ตาย มึงเห็นไหมกูสาบานเสร็จแล้วอ่ะมึงเห็นไหมครอบครัวกูเป็นยังไง มีแต่เจริญเจริญขึ้น ไม่เคยมีบริษัทก็มีบริษัทเป็นของตัวเองไม่เคยมีรถตู้ขับก็มีรถตู้ขับแล้วตอนนี้น่ะไม่เคยมีที่เป็นโฉนดกูก็มีแล้วทุกวันนี้น่ะครอบครัวกูครอบครัวกูตาย ไหมกูกูวิบัติชิบไหมตาย ไปกับน้องผลไม้ไหมมีไหม กูมีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้น
นี่ฮะคนก็เลยบอกอ้าวลุงแต่ผลสุดท้ายมันลงตรงที่ยี่สิบปีไงลุงเอาประมาณนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวเขาต้องไปพิสูจน์กันต่อกลับมาเรื่องนางรำหน่อยดิคือเมื่อวันก่อนมีข่าวว่าเนี่ยนางรำลุงพลล่อยหลอใช่ไหมจากเคยมีเป็นร้อยเหลือสิบเจ็ดคนล่าสุดที่นางรำแห่กันมาเท่าไหร่ไอ้
เขาบอกเป็นร้อยชีวิตเหมือนกันนะวันนี้มีการจัดเหมือนลักษณะคือบายสีสู่ขวัญให้กับลุงพลแล้วบอกกลับมาแล้วนางรำลุงพลร้อยชีวิต
โอ้โห โอ้โห ทำไมอ่ะวันนี้ใครพามา
คือเขาบอกเป็น เอฟ ซี ฮะอยู่จากต่างประเทศมีการติดต่อเข้ามาจ้างนางรำหนึ่งร้อยชีวิตให้มารำอยู่ที่หน้าวังปู่ปาริจิต
โอ้โห นี่ คนรักลุงก็รักจริงๆนะ พร้อมจะเปย์เงินเปย์ใจให้แบบไม่ยั้งอ่ะ นี่แสดงว่าคำตัดสินศาลไม่มีผลกับ เอฟ ซี เลย
เขาบอกไม่มีผลนะฮะ
และยังไงเจอไหมวันนี้นางรำ
ก็บอกว่ามีการ มีการจัดทั้งหมดสองรอบรอบแรกในสามสิบเก้าคนรอบสอง ห้าสิบเก้าคนรวมวันนี้ประมาณร้อยชีวิตบอกอันนี้ก็คือเป็นลักษณะคือบายสีสู่ขวัญไม่ใช่เป็นการแก้บนนะแต่เหมือนเป็นการเรียกขวัญกำลังใจคืนให้กับลุงพลกับป้าแตนล่าสุดเราไปเจอนางรำหนึ่งคนฮะชื่อว่าคุณสุวรรณมณีคุณสุวรรณมณีบอกว่าก็มันมาจากประเด็นนั่นแหละที่ก่อนหน้านี้สื่อหลายสำนักก็นำเสนอบอกว่านางรำล่อยหลอหายไปสิบเหลือสิบเจ็ดชีวิตเท่านั้นเองหลังจากคำตัดสินก็เลยวันนี้
อืม
บอกนางรำยังคงเหนียวแน่นกันอยู่เกือบร้อยชีวิตในการที่จะมารำหน้าปู่ปาริจิตและก็ เอฟ ซี มีการจ้างผ่านทางออนไลน์มาให้รำดังนั้นบอกยืนยันนะส่วนตัวบอกถ้าเกิดไม่มีคนจ้างให้กับลุงพลส่วนตัวถ้าเกิดเขามีการจัดรำตัวของพี่คนเนี้ยพี่สุวรรณมณีเนี่ยก็บอกก็จะมารำเหมือนกัน
มันเป็นการที่ เอฟ ซี ให้มารำขอบนขอพรก็มีอย่างนี้ทุกๆวันค่ะไม่ใช่ว่ามีแค่สิบเจ็ดคนก็คือมีมารำเรื่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่าวันไหน เอฟ ซี สะดวก
วันนี้จัดให้เห็นเลย
ใช่ค่ะจัดให้เห็นเลยวันนี้ก็เกือบหนึ่งร้อยนางรำนะคะรอบแรกก็สามสิบเก้านะคะรอบที่สองก็ห้าสิบนางรำ แล้วช่วงเย็นก็จะ
เพราะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีอีกเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่มีสิบเจ็ดพอบอกว่า เอฟ ซี ล่อยหลอปรากฏ เอฟ ซี เติมตังทันทีเลยแล้วก็ระดมนางรำมาเต็มเลยเนี่ยนะฮะเอากลับมาตรงนี้สั้นๆแล้วกันก่อนจะจบข่าวนี้วันนี้มีคุณหมอท่านหนึ่งเพจคลินิกสุขภาพจิตของคุณหมอเจษฎานายแพทย์เจษฎาทองเถานะครับคุณผู้ชมฮะเป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาจิตเวชศาสตร์จิตแพทย์ประจำโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ใช่ไหมที่อุบลราชธานีปรากฏคุณหมอกำลังวิเคราะห์ว่าทำไมฆาตกรถึงมีคนเป็นแฟนคลับให้คุณผู้ชมดูผังตรงนี้หน่อยก็แล้วกันเหตุผลที่คุณหมอวิเคราะห์มีหกเหตุผลเกิดอะไรขึ้นไอ
เขาบอกว่าหกเหตุผลที่ฆาตกรหรือว่าคนผิดมีแฟนคลับเนี่ยก็คือหนึ่งตัวฆาตกรหรือผู้ที่เป็นผู้ก่อเหตุมีภูมิหลังที่น่าสงสารน่าเห็นใจสองมีบุคลิกที่มีเสน่ห์สามปากหวานหวานล้อมเก่งสี่ดูบริสุทธิ์ไม่มีพิษมีภัยห้าตัวของคนคนนั้นต้องดูฉลาดพูดจาฉะฉานน่าฟังและสุดท้ายก็คือดูลึกลับน่าค้นหาเป็นเหตุผลที่ให้บุคคลที่ทำผิดฆาตกรคนที่ก่อเหตุอาจจะทำให้มีคนรักเยอะ